สวัสดีทุกคน ตอนนี้ Weir's Things อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ รายการ Skate Yeah อี พี หก ของเรา อี พี นี้เราจะไปถ่ายทำกันที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ เราจะไปกันที่งาน Surf Skate Bikinis นะคะ นี่ดูชุดกลัวแบบว่าคนอื่นเขาไม่รู้ว่าไปทะเล อี พี นี้มีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือ พี่สาวเองพี่วุ้น
เย้สวัสดีครับ
แล้วก็มีพี่เต้ พี่เต้เป็นช่างภาพนิ่งอี
นะครับ
พี นี้นะคะ แล้วก็
เก็บรูปบิกินี่สาวๆมาให้ดูนะฮะ
<laughs> แล้วก็ปอน ปอนก็เป็นช่างภาพวิดีโอแล้วก็ตัดต่อของ
ช่างภาพวิดีโอ
อี พี นี้
ครับ
พวกเราก็กำลังเดินทางไปกระบี่กับไฟล์บินที่ล่าช้า
เริ่มเริ่มเริ่มเดินทางก็บันเทิงแล้วฮะ
เออ พี่วุ้น พี่อันนี้พี่วุ้นเป็นพี่สาวแบบ พี่สาวแท้ๆเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปดูหน้ากัน แบบนำไม่ใช่นะเป็นลูกพี่ลูกน้องนะนามสกุลเดียวกันเลย
ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้นะ
พี่วุ้นเพิ่งฝึกเล่นสเก็ต แต่ว่ายังไม่เคยเล่นเซิร์ฟสเก็ต เดี๋ยว อี พี เนี้ยเราจะไปสอนพี่วุ้นเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่กระบี่ แกคิดว่าแกจะเล่นได้ไหมภายใน
ใช่ ฉันมั่นใจเพราะแกจะให้รางวัลฉันใช่ไหม
วันเดียว ใช่ ถ้าแกทำได้ฉันจะให้รางวัลแก
เออ โอเคได้เดี๋ยวลุยเดี๋ยวเจอกัน
และตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้ว เฮ้ย เราได้ที่ห้องแบบดีมากแบบติดทะเลเว้ย
โห วิสวยอ่ะ
เออ เราได้ที่แบบ เป็นส่วนตัวมาก นี่แล้วทางโรงแรมน่ารักมาก เอากระเป๋าเสื้อผ้ามาวางไว้ให้แล้วนะคะ โอ้ย ไปเข้าไปดูห้องกัน โอ้ย โอ้ย ร้อน เฮ้ย
โอ้ห้องดีอ่ะ
ห้องดีมาก เรากำลังจะขึ้นเรือไปดู sunset กัน สวยเซ็กซี่ เยอะมาก มาพร้อมบิกินี่ เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าพวกกับชาวบ้านเลย คือชุดกูอะเหมือนจะไปดูดวง
I will let you in this game. Take me out when I'm down.
'Cause with you I'm safe and sound, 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 I'm safe and
ตอนนี้เราก็อยู่ในงานเซิร์ฟสเก็ตบิกินี่ที่เกาะลันตาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าในงานมีอะไรบ้าง นี่บริเวณตรงนี้นะคะ เป็นชายหาดแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนเขาจะมีดีเจ มีดนตรีไลฟ์สดนะคะ มีโชว์อะไรวะบาร์เทนเดอร์แชมป์ประเทศไทยเลยนะเว้ย แต่เดี๋ยวค่อยมาดูตอนกลางคืน เราเข้าไปดูข้างในก่อนไป ตรงนี้ก็เป็นลานสเก็ตเล็กๆนะคะ พอเป็นกิมมิคมี wave ramp นิดหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกัน แก แกจะต้องเล่นให้ได้ แต่เดี๋ยวก่อนที่พี่วุ้นจะเล่นได้
ได้เลย
เดี๋ยวเราค่อยไปเวิร์กช็อปให้พี่วุ้น คุณคิดว่าคุณเล่นได้ไหมคะ
เล่นได้แน่นอนครับ ฝึกแอบฝึกนิดนึงไปตอนเช้า ล้มไปประมาณห้ารอบ <laughs> อ่าเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู
แกเป็นพี่สาวฉัน แกจะเสียชื่อฉันไม่ได้เหรอ
โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ
เข้าไปดูข้างในก่อน โอ้ this is so pretty น่ารักมาก Handmade. Yeah, this is so cool. ไปดูร้านต้องโกมีบูธนะ เขาบอกว่าร้านที่เอามาออกร้านในวันนี้เป็นร้านเจ้าดัง ๆ ของกระบี่ ทั้งนั้นทุกร้าน อร่อยทุกร้าน นี่ อุ้ยนี่อันนี้ขายบอร์ด
อุ้ยอันนี้
สวัสดีครับ ถามได้ครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยบอร์ดสวยอ่ะ
ใช่ครับ ร้านเรามาจากภูเก็ตครับ
อ๋อ ร้านจากภูเก็ตเฮ้ยบอร์ดมันดูแบบ
วินเทจมากเลยนะ
วิน เออ
ใช่ไหมเขาเรียกวินเทจหรือเปล่า
ยี่ห้อพีดิวครับ เป็นของไทยเป็นแบรนด์โปรของไทยครับ
ของพีดิว ก็คือร้านพีดิวที่สยามมันน่ะ
เราเป็นเราเป็น retail อีกทีหนึ่งแต่ขายราคาเท่ากับพีดิวนะ ใช่ เรามีใช่
เฮ้ย เก๋ๆเอ้ยนี่นี่มีตะขาบห้าตัว ใช่ปะยาอมตะขาบ
กินแล้วหายเจ็บคอ
ใช่
เล่นแล้วหายเจ็บคอ
อ๋อ <laughs> นึกว่าให้กิน
แล้วคือ แล้วคือแผ่นเป็นหน้าพี่เต๋า
เออ
ใช่ไหม
ถูกต้องใช่
ใช่
ขอถ่ายรูปคู่เลย ขอถ่ายรูปคู่กับพี่เต๋าหน่อย
ฝากฝากทีมด้วยครับ เราเล่นสเก็ตบอร์ด downhill สเก็ตบอร์ดด้วยครับ ทีมเราอยู่ที่ภูเห็ดครับ
อ่ามี downhill ด้วย เลิศเลิศโอเคขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับผมครับ
นี่ก็คือพี่โจนะคะ พี่โจคือดีเจเออไม่ใช่ดีเจพิธีกรของงานนี้เป็นคนแบบ
ได้ครับ
run งานเลยใช่ไหม
สนุกสนานนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ
โอเค
สู่ลันตานะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาพาไปมัน flow และ go ไปกับเธอเลยเลย ต้องบอกว่าใครๆที่ติดตามน้องๆ ท่านนี้อยู่นะครับ วันนี้ความสนุกเกิดขึ้นอยู่แล้ว นอกจากความ friendly ของเขาแล้วเนี่ย คุณจะเห็นแล้วว่า activity ทุกอย่างที่เขามา enjoy กับงานเนี่ย มันสนุกอย่างแน่นอน ขนาดยืนเฉยๆก็ยังขยับร่างกายเลยนะฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของโรงเรียนเล็ก ๆ โรงเรียนหนึ่งที่มันพูดถึงเรื่องของสเก็ตบอร์ด
อ่า
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า peak peak ถึงแบบยิ่งกว่าราคาทองคำเนาะ
อ่า
แต่สิ่งที่สำคัญสุดนั่นคือความมันที่คุณจะได้รับจริงๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าเดี๋ยวนี้เด็กเขามีการเรียนการสอนยังไงบ้างเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูด้วย
โอเค
When I'm down, 'cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
ฟีนิกซ์เคยขึ้นบอร์ดยังขึ้นได้ยัง ขึ้นได้แล้ว อ่ะ ไหนลองขึ้น
ลองไถให้พี่เขาดูก่อน
ขึ้นให้พี่เบลดูก่อนโอเค
อ่า เพิ่มทักษะอย่างเดียว เพิ่มทักษะการเลี้ยวการไหล
โอเค คราวนี้เวลาฟีนิกซ์ขึ้นไปครับ ยังไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องรีบขาขึ้นให้มั่นคงก่อน เราถ่ายขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะตั้งบอร์ดเป็นเราเอาขวานำหรือซ้ายนำโอเค ถอยเท้ามาหน่อย ไม่ให้เกินล้อใช่ มันจะได้ไม่ทิ่มประมาณล้อค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นใช่ไหม ขึ้นไปปุ๊บ เราหันเท้าให้มั่นคงก่อนทีเดียว เราไม่ต้องขยับหลายที ไม่งั้นมันจะทรงตัวไม่อยู่ ลองหันเท้าทีเดียว โอเค ขึ้น อ่า ขยับเข้ามาตรงกลางๆหน่อย ใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้นะตามตำแหน่ง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนพี่วุ้นให้ไปลงวนในสนามนั้นได้
จะรอดไหม
พี่วุ้นเวลาสอนพี่วุ้นขึ้นสเก็ตปกติไปแล้ว เป็น cruiser พี่วุ้นเล่น cruiser ได้แล้วทีนี้เป็นเซิร์ฟสเก็ตก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยแก แกขึ้นเหมือนเดิมก่อนยืนตรงแล้วก็ย่อเหมือนเหมือนตอนที่แกเล่น cruiser ปกติอะลองลองให้ชินกับอันนี้ก่อนให้มันที่มันยึกยึกโอเคยังไม่ต้อง carve ก็ได้
ตรงๆก่อนใช่ไหม
เออ ลองลองแค่กดหน้ากดหลังให้ balance อยู่ก่อน ยังไม่ต้อง carve ก็ได้ ถ่ายแล้วก็ลองย่อแล้วก็กดหน้ากดหลังให้ balance อยู่ก่อน แค่เวลาแกย่อใช่ปะทิ้งน้ำหนักอย่างเงี้ยทิ้งน้ำหนักลงขาหน้า สมมติหลังย่อทิ้งน้ำหนักลง
ขาหน้าแล้วก็ไปขาหลัง
ยืด เปิดลายห้าโอเค
<laughs>
ตอนนี้พี่วุ้นก็พอได้ basic แล้วเก่งมากค่ะ
เย้
พอได้ basic แล้วอาจจะยังเลี้ยวไม่ค่อยคล่องครับยังต้องต้องฝึกต้องใช้เวลาแหละเนาะแต่ก็ถือว่าขึ้นได้ทำให้บอร์ดไปได้ เดี๋ยวเราไปเจอกันในงานเลยดีกว่า ไป
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame.
หลังจากที่เวียให้เวลาพี่วุ้นฝึกฝนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่วุ้นจะสามารถเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้หรือไม่ และนี่ก็คือของรางวัลที่เตรียมมาให้แล้ว ถ้าเล่นได้ก็เอาไปเลย พร้อมไหม เอาไหมรางวัล มา
I'm safe and sound, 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 I'm safe and sound.
เอาไปเลยที่สุดแกก็สามารถผ่านแบบทดส ฝึกเซิร์ฟสเก็ตภายในวันเดียวของฉัน เย้ เก่งมากไม่เสียชื่อจานเวียจริงๆ
ใช่แล้ว
ถือว่าถ่ายได้ อ่ะ นี่เป็นของรางวัลนะคะ ก็คือมีสติกเกอร์ไว้แปะสเก็ตนะจากของงานนี้เลยเซิร์ฟสเก็ตบิกินี่ที่เกาะลันตานะคะ
โอ้
เป็นของงานนี้เลย
คร
อ่ะสอังแผ่น
บ
แล้วก็อันนี้คือสปอนเซอร์ของเรานะคะ เป็นหน้ากากเป็นแมสนะ เอส ซี เอส แอล นะคะ แบรนด์นี้เป็นแมสที่เขาใช้ผ้าใบที่ทำเรือใบทำสามารถกันน้ำ
โอ้ ฉันชอบด้วย
ใช่ อ่า
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อกระบะใส่ของน่ารักน่ารักของ เอส ซี เอส แอล เหมือนกัน
เย
เย้้
ขอบคุณนะครับ
Boom, eight oh eight, boom, eight oh eight, boom, eight oh eight, boom, eight oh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 . This is the eight oh eight bass test. This is the eight oh eight bass test.